ระนาดแก้วแว่วเสียงใส ระนาดเอกเสียงทุ้มใจ สองประสานส่งเสียงไทยสะกดใจ ทั่วสากล
อาจารย์บอกว่าทุกคนเก่งมากๆนำงานไปพัฒนานำคอมเมนต์ไปพัฒนาแล้วกลับมาคว้าซ้ำๆๆได้ซูเปอร์สุดปังพลังฮอตถึง 3 ครั้งก็เลยจะมอบตำแหน่งนี้ให้
ก็คือ triple champ ครับ
เย้ มีเรื่องราวของมะเร็ง
ค่ะที่รู้ได้ก่อนที่จะมีก้อนค่ะนั่นคือเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Liquid Biopsy นะคะซึ่งวันนี้มาหยิบยกพูดกันเพราะว่าวันนี้ 4 กุมภาพันธ์เป็นวันมะเร็งโลกนะคะ
ตะวันลู่จากทะเลเหขึ้นมา <laughs> งามทั้งเย็น <laughs> งามทั้งเช้า สามอ่าวนี้ <laughs>
ช่อง 9 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ
360 องศา New Show โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวย โชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปังหรือซูเปอร์สุดปังพลังฮอตจากทางรายการนะคะ
ใช่แล้วค่ะ และเมื่อโชว์เสร็จเรียบร้อย ก็จะได้รับใบประกาศเกียรติคุณแบบนี้เลยค่ะ
นี่ค่ะ
นี่คือความภาคภูมิใจจากทางรายการมอบให้กับทุกโชว์ที่มาซ่าแซ่บโชว์ด้วยกันนะคะกรับเงิน
สุดปังพลังฮอต
รับทอง
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
และคนตัดสินของเรานะคะ ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย รองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้โชว์ของเรามาจากจังหวัด
ราชบุรี
ว่ากันด้วยเรื่องของดนตรีค่ะ
สุดยอด
อ้าว นี่มันระนาดแก้วนี่ครับ
ระนาดแก้วค่ะ แล้วมาคู่กับระนาดเอกด้วย
อ้าวระนาดแก้วคือออกมาแล้วนี่ครับผมจำได้
ใช่แล้วเก่งมากค่ะ ถูกต้องเมื่อปีที่แล้วเคยมาโชว์แล้ว
ครับ
โดยขุน
โปเต้นักรักมือระนาดค่ะ
คว้าซุปเปอร์สุดปังพลังไปได้แล้วด้วย
ครับเอาแล้วมาไหมอะครับ
วันนี้จะมารักษาแชมป์ค่ะและที่สำคัญคุณคะ
ครับ
ท่านได้ให้โจทย์การบ้านที่ยากเย็นไป
ผมให้ไปใช่ไหม
แน่นอนจำได้ไหมคะว่าตัวเองพูดอะไรไว้วันนั้น
จำไม่ได้
เอาไปฟังกันค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนั้นท่านอาจารย์ของเราตัดสินวิเคราะห์แล้วฝากอะไรให้กับโชว์ของเราในวันนี้ค่ะ
ผมนี่อยากฟังค้างคาวกินกล้วย เพราะมันจะทำให้ผมจำได้ แต่โชว์ชุดนี้จะมันมากถ้าเอาระนาดเหล็กระนาดแก้ว แล้วก็ระนาดเอกระนาดไม้เนี่ยระนาดทุ้มเข้ามาเล่นเนี่ยมันจะสนุกมากเลย เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นเครื่องแก้วที่ดนตรีไทยทำได้ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยอันหนึงคือ music Thai music traditional Thai music น่าจะเป็นเสน่ห์ซึ่งขุนโปเต้ก็มียอดไลฟ์
อ๋อเป็นไงล่ะคะ
โอ้โห มันทำให้ผมดีใจและภูมิใจนะเพราะหลายคนเนี่ยทักผมเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ถามว่ามาทำไมเนี่ยนักเศรษฐศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
มาคอมเมนต์ทำไมบอกอ๋อเราก็อยากเอาแนวคิดเศรษฐศาสตร์กับธุรกิจเนี่ยมาช่วยต่อยอดพัฒนาเรื่องซอฟต์พาวเวอร์
ค่ะ
ภูมิใจจริงๆ
ค่ะ
แต่ขอโทษนะครับ ขุนโปเต้ทำให้เครียดไป1 ปีนะครับขอโทษจริง
แต่วันนี้ฝันจะเป็นจริงแล้ว
โอ้ภูมิใจมากดีใจมาก
ทุกอย่างที่คุณต้องการ
ตัดสินไปเลยดีกว่า
จัดให้ วันนี้ฝันอาจารย์จะเป็นจริง อยากจะฟังค้างคาวกินกล้วยในแบบฉบับที่
เป็นเวอร์ชั่นใหม่ค่ะ สไตล์ร่วมสมัยที่เข้าถึงง่ายด้วยและที่สำคัญค่ะ เสียงดนตรีจะไพเราะมาก ๆ เลยค่ะ อาจารย์ค่ะ คุณผู้ชมคะ
ขั้นกว่าจะเป็นอย่างไรมาลุ้นความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปด้วยกัน อาจารย์พร้อมนะคะ
ยิ่งกว่าพร้อมครับ
ไปกันเลยค่ะ กับโชว์ที่มีชื่อว่ากรุงสยามโมเดิร์นใน
360 องศาซ่าแซ่บโชว์
ช่วง 360 องศาซ่าแซบโชว์
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เบลล่า love สุดๆ
ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทอง มีติดครัวไว้ได้ใจทั้งครอบครัว
เย้
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ 360 องศานิวโชว์ขอต้อนรับคุณธนฤทธิ์วรกิจโชติพัฒน์ขุนโปเต้นักรักมือระนาด
ตึง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เขาเรียกว่าสุดยอดจริงๆ
สนุกมากปูยืนอยู่ข้างๆปูทั้งแบบโยกแบบโยกแบบสากลกับอีกอารมณ์หนึงก็แบบอยากจะฟ้อนอย่างนี้เลย
โดยเฉพาะ
สอง
ผู้ตัดสินของเราท่านก็แบบโอ้โหเคาะจังหวะตามตลอดนะคะสุดยอดเก่งมากๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอคำคมวักทองเลยค่ะ
ตัดสินไปเลยได้ไหม
ยังค่ะยังค่ะ
เหรอโอเคครับ งั้นฟังแล้วหลายคนคงเห็นด้วยกับผมนะครับ กับคำคมว่าทองนี้ก็คือ ระนาดแก้ว แว่วเสียงใส ระนาดเอกเสียงทุ้มใจ สองประสานส่งเสียงไทย สะกดใจทั่วสากล
เย้
โอ้โหสุดยอดของคำคมวรรคทองด้วยเช่นเดียวกัน
ผมก็เตรียมมา 1ปีนะเขาเตรียมมา1ปีผมก็เตรียมคำคมนี้1ปีเหมือนกัน
เตรียมเพื่อวันนี้เลยนะคะสนุกแน่นอนค่ะกับเรื่องราวของระนาดเอกแบบไทยๆของเรา
เตรียมเพื่อวันนี้ครับครับ
ค่ะ
แล้วก็ระนาดแก้วซึ่งหาชมยากมากๆเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะเอาล่ะเราจะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาให้กำลังใจคุณโบเต้กันต่อนะคะแต่ว่าวันนี้ถามนิดนึงอาจารย์บอกเครียดมา1
โปเต้ค่ะ
ปีนี่จริงหรือเปล่าคะ
จริงครับ
โอ้โห เรื่องยากมากแค่ไหนกับการเล่นคู่แบบนี้ค่ะ
โอ้โหค่อนข้างที่จะยากมากๆนะครับเพราะว่ามีการแยกมือด้วย
แต่ที่สำคัญคือการรังสรรค์สร้างระนาดแก้วขึ้นมานี่แหละที่แบบเป็นคีย์ดนตรีแบบสากล
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วครับ
ตัวเดียวในโลกค่ะพี่ปอ
เป็นยังไงคะเป็นยังไงคะ
เพื่อรายการ 360 องศานิวโชว์ครับ
โอ้โห
วันนี้ ระนาดแก้วตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ได้จูนคีย์สากลมาด้วย
ค่ะ
ว้าว
ครับ
เพื่อฝันของผมเนี่ยนะ
ใช่
ตัดสินเลยดีกว่าครับ
สักครู่ค่ะ
อ้าว เดี๋ยวให้พี่ตากล้องที่เป็นกล้องเครนเนี่ย
ค่ะ
ให้ท่านผู้ชมดูอีกทีนึงเพราะว่าถ้า
ได้เลยค่ะ
ได้ครับ
คนที่เขาชอบดนตรีโดยทั่วไปเนี่ยเราจะเห็นระนาดเอกซึ่งเป็นระนาดไทยของเราอยู่แล้วแต่พอเป็นระนาดแก้วอาจจะไม่
ใช่
ผมลุกไปดูได้ไหมอยากเห็นจริงๆ
ค่อยได้เคยเห็นเชิญอาจารย์
ได้ครับเชิญครับ
โอเคอยากเห็นฮะ
ดูด้วยค่ะเชิญอาจารย์ด้วยค่ะ
โอ้ดีเลยฮะ
อันนี้จะจูนเป็นคีย์
อันนี้
C เลยครับผม
อ๋อโอ้
ประวัติของเขายาวนานมากเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าตั้งแต่สมัยในยุครัชกาลที่2เลยใช่ไหมคะ
โอ้โอ้โอ้
เริ่มมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1แล้วก็
ค่ะ
เลิกเล่นกันไปในรัชกาลที่2นะครับใช่ซึ่งมีมานานแล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นในทั่วไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้ก็คือเอามาให้เห็นไม่พอบรรเลงให้ไม่พอก็คือ มีการจูนคีย์เป็นสากลแล้วก็เล่นเข้ากับ backing track เล่นเข้ากับดนตรีสากลได้ด้วย
ครับ
ค่ะ
จัดเต็มเพื่อ360 องศา
360 องศานิวโชว์ครับ
โอ้โห
สุดยอดค่ะ
เห็นบอกว่ามูลค่าก็สูงด้วยเช่นเดียวกันนะคะโอ้โหสุดยอดจริงๆค่ะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
อาจารย์คะดูอย่างใกล้ชิดแล้วยังค่ะดูอย่างใกล้ชิดแล้วเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้าตามให้กำลังใจขุนโปเต้กันต่อในช่วง
ครับตัดสินเลยเหรอ ครับ
310 องศาทอล์คโชว์
ช่วง 360 องศาทอล์คโชว์
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เบลล่า love สุดๆ
กลับเข้าสู่ 360 องศานิวโชว์ในช่วงนี้ช่วงทอล์กโชว์ค่ะเราอยู่กับคุณโปเต้นักรักมือระนาดชื่อดังเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่คนดูติดตามเยอะมากเป็นล้านเลยนะคะแล้ววันนี้เนี่ยนำระนาดเอกมาอยู่คู่กับระนาดแก้วซึ่งหาชมได้ยากมากๆค่ะเมื่อช่วงที่แล้วอาจารย์ได้ให้คำคมวรรคทองไว้น่าสนใจมากๆตอนนี้เราจะมากลั่นข้อมูลความเป็นซอฟต์พาวเวอร์มา
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
พูดคุยกันลงลึกในรายละเอียดเลยนะคะ
ค่ะแต่ก่อนอื่นค่ะขอให้อาจารย์กอล์ฟได้ขยายคำคมวรรคทองที่ให้ไว้เมื่อสักครู่ก่อนนะคะว่าระนาดแก้วแว่วเสียงใส
ครับผม
ระนาดเอกเสียงทุ้มใจสองประสานส่งเสียงไทย สะกดใจทั่วสากล เชิญอาจารย์ก๊อฟค่ะ
ก็อย่างที่คุณโปเต้พูดนะครับว่าระนาดแก้วเนี่ยหาดูได้ยาก และน้อยคนที่จะเล่นเพราะน้ำหนักมือเนี่ยจะต้องเบามากนะครับแล้วก็เพราะแก้วเนี่ยค่อนข้างเปราะบางนะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยทำให้การเอาระนาดแก้วมาเล่นเนี่ยถือว่าเป็นการรักษานะครับภูมิปัญญาไทยแล้วก็เพลงไทยไว้พอเอาระนาดเอกนะครับไม้เนี่ยเข้ามาเล่นเนี่ยมันทำให้เพลงมันดูกลมกล่อมมากขึ้น เมื่อสองประสานเข้ามาเนี่ยทั้งหวานกับทั้งแน่นและคมและหวานเนี่ยมาประสานใจเนี่ยโอ้มันสนุกอะมันดูดีมากแล้วมันทำให้เพลงไทยเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น และสะกดใจคนทั้งโลกได้ครับ
โอ้โห เป็นการขยายคำคมวัดทองที่ละเมียดละไมมากเลยนะคะละมุนละม่อมด้วยนะคะ
ละมุนละม่อมด้วยครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้ได้เวลาลงลึกแล้วก็กลั่นข้อมูลแล้ว โดยเฉพาะระนาดแก้วนี่แหละนะคะ
ครับผม
ที่บอกว่าเก่าแก่มากเลย ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง
การที่หนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วหายไปแล้วกลับมาได้ยังไงคะ
ครับ กลับมาเนี่ยก็คือปัจจุบันเนี่ยก็คือมีพี่ๆหลายๆท่านในวงการดนตรีไทยนำมาเล่นแต่ว่าไม่มีคนรับรู้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ผมเองก็มีโอกาสได้เล่นนะครับแล้วก็ได้พบเจอก็เลยได้บรรเลงครับผมนี่คือที่มาที่ไปที่ผมได้รู้จักระนาดแก้วเจ้าตัวนี้
ค่ะ ค่ะ แล้วโดยส่วนตัวแล้วคุณโปเต้หัดเล่นระนาดตั้งแต่อายุกี่ขวบคะ
ตั้งแต่ อายุ12ครับ
อ๋อแล้วก็ต่อเนื่องยาวนานมาจนถึงปัจจุบันเป็นคุณครูสอนด้วยไหมคะ
ครับเคยเป็นครูสอนครับตอนนี้ มาทำอาชีพอื่นครับผม
ค่ะแล้วจุดพลิกผันที่ทำให้เรากลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง เกิดอะไรขึ้นในวันนั้นคะ
อ๋อก็คือช่วงโควิดนะครับตอนช่วงนั้นเราก็ หาอะไรทำ
ค่ะ
เรารู้สึกว่าเรามีความสามารถทางด้านดนตรีเราก็เลยนำเสนอทางด้านดนตรีครับพี่
อือหื
ครับผม
อ
แล้วเรื่องเสียงล่ะคะระนาดแก้วกับระนาดเอกเนี่ยแตกต่างกันยังไงคะ
ระนาดแก้วจะมีความทุ้มมากกว่าระนาดแก้วจะมีความเสียงใส
ค่ะ
นุ่มนะฮะส่วนระนาดเอกจะมีความทุ้มมากกว่า
อา
ใช่
แล้วมาเล่น2รางเขาเรียกว่า2ตัวเลยนะคะในเวลาเดียวกันเนี่ยคือมันมายังไงคะความคิดนี้
อืม ครับ ก็
มาจากตรงนี้ไงคะ
อยาก
คะ
ไม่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 อย่าไม่เค็มไม่เค็มไม่เค็ม
มาจากตรงนี้ไงคะ
ไม่เค็ม
ก็วันนั้นท่านบอกว่าผมอยากเห็นแล้ววันนั้นพอได้รับคอมเมนต์ไป
ค่ะ
ครับ
กลับไปทำอย่างไรไงบ้างคะ
ก็กลับไปดูคลิปไปดูรายการที่ผมเคยมาออกรอบที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ท่านกรรมการท่านคอมเมนต์ว่าอยากฟังค้างคาวกินกล้วย
ค่ะ
และอยากฟังระนาดแก้วกับระนาดเอกเนี่ยรวมกันเนี่ยจะเป็นยังไง
รู้สึกยังไงกับอาจารย์คะที่อาจารย์บอกวันนั้นนะคะ
โกรธฮะ
<laughs> ผมรู้สึกว่าโอ้โหอาจารย์เป็นคอมเมนต์ที่รู้สึกว่าทำให้เปิดโลกทัศน์มากเลยว่าจะนำมารวมกันเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วรอบนี้นะครับผมนำมาไม่ได้นำมาแค่ระนาดแก้วกับระนาดเอกผม
ค่ะ
ค่ะ
นำ sound backing track ซึ่งเป็น sound ที่เป็นโชว์สมัยแบบใหม่
ทำ
ค่ะ
มีความ modern ใช่ครับผม
เองด้วย ทำเองด้วย
สุดยอดมากค่ะ
เก่งมากๆเลยนะคะ
เพื่อ
แล้วนี่ก็คือบอกว่าเป็นการจูนแบบคีย์แบบสากล
แล้ว
ที่บอกว่า
ต้อง
ไหนลองค่ะลองตีว่าโดเรมีฟา
เป็นครั้ง
คือจริงๆอะผมอยากถามประเด็นนี้ที่น้องปูถามนะคือตีเพลงที่ระนาดเนี่ย
โซลาทีโด ค่ะ ใช่ค่ะ
เอกตีไม่ได้มีไหมเพราะเสียง sound มันเหมือนกันไหมเสียง sound ของระนาดเอกเนี่ย
ระดับเสียงเมโลดี้ใช่ไหมคะ
สากลไหมเพราะว่าระนาดแก้วถ้าตีเป็นสากลแล้วเนี่ยระนาดเอกตีไม่ได้มีเพลงอะไรไหม
ให้สาธิตเลยดีกว่าไหมคะ
สาธิตดีกว่า
สาธิตนิดนึงค่ะ
ว่าเป็นสากล
สากล เพลงสากลเหรอครับ
ไม่ครับเอาเพลงไทยก็ได้แต่ว่าที่ระนาดของไทยเนี่ยตัวโน้ตเนี่ยไม่เป็นสากลเนี่ยทำไม่ได้เพราะเรามีแค่5เสียงอะไรสักอย่างเนี่ย
ตัวโน้ต ที่ไม่ตรง
อ๋อที่ดนตรีสากลทำไม่ได้จริงๆจริงๆดนตรีไทยจะเป็นเสียง
5ช่อง จะ
ดนตรีเสียง5เสียงเป็น tritonic ซะส่วนใหญ่เนี่ยครับก็
ใช่5 เสียง ครับครับ
จะทำนองก็จะเป็น อะไรแบบนี้
อ๋
ตีแบบเป็น
ใช่
อ
คู่แบบว่า
เป็นคู่เป็นอะไรแบบนี้
เบิ้ลค่ะ
ครับ
งั้นเสียดายนะคะอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นรางของระนาดแก้วรางของระนาดแก้วเนี่ย
อา ใช่ สวยจริงๆกังวาน
ชิ้นส่วนที่ผลิตเป็นวัสดุอะไรคะความ
เป็นแก้วกระจกแก้วกระจกครับ
แก้วกระจกนะคะ
ใช่แก้วกระจกเลยถ้าซูมดูจะเห็น
นี่หน้าจอ
แล้วก็
เลยครับใสเลย
ค่ะแล้วเขาก็จะไล่ตัวโน้ตเมโลดี้เนี่ยเหมือนกับระนาดเอกค่ะเหมือนระนาด
ระนาดเลยใช่ครับใช่
นี่
แต่มีตัว C
ของไทยเรา
บอก
เห็นไหมมีตัว C
ย้ำอีกครั้งนะคะว่าตัวเดียวในโลกนะคะ
ครับ ดีฮะ
ครับแต่จำนวน
ตัวเดียวในโลก
ลูกที่ตีเนี่ยจะน้อยกว่าระนาดเอกครับ
ค่ะ
ค่ะโอ้โหก็เป็นความแปลกใหม่ที่ทำให้ท่านผู้ชมซึ่งเป็นแฟนๆรายการได้เห็นอะไรที่พิเศษพิเศษในวันนี้นะคะนี่คือ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
การกลั่นข้อมูลของเราค่ะและตอนนี้ได้เวลาอาจารย์วิเคราะห์และตัดสินแล้วค่ะ
คือผมรู้สึกดีกับโชว์ชุดนี้นะครับอย่างน้อยเนี่ยผมโชว์ชุดนี้ผมให้กรอบการคิดก็คือการพัฒนาต่อยอดคือสืบสานเนี่ยผมเชื่อว่าคุณโปเต้ทำเรียบร้อยแล้วนะครับนำเอาระนาดแก้วที่สูญหายไปในระดับของวงการที่คนแพร่หลายเนี่ยกลับมาเล่นใหม่นะครับเพราะฉะนั้นสืบสานต่อยอดเนี่ยก็คือแนวคิดใหม่ๆที่ต่อยอดแล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้นสิ่งแรกที่เห็นนะครับก็คือว่าระนาดแก้วที่เป็นคีย์โน้ตสากลแต่สิ่งสำคัญมากๆคือการตีสองมือเขาทำไงเขาเอา ไม้นวม
ค่ะ
นะครับกับไม้ตีระนาดเนี่ยเข้ามา
ไม้ระนาดแก้ว
ค่ะ
ผูกด้วยกันคือมัน2 two in 1เห็นไหม
ใช่ค่ะ
ให้ท่าน
two in 1 เห็นไหม
กลับ
ผู้
เนี่ย
ด้าน
ชมดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ฮะ
ใช่
ให้คุณโป
นี่อ่ะ เชิญ
ฮะ
เต้ถือให้โชว์
เลยค่ะ
ฮะ
อันนี้คือตีแบบระนาดเอกแบบไทยๆ
ใช่ครับจะใช้
ค่
ใช้
ฮะฮะ
หัวนี้
ะ
หัวนี้
ใช้หัวนี้ครับ
และอีกด้านหนึ่งตีระนาด
ครับ
อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นระนาด
แก้ว
นี
แก้วครับ
่
ฮะ
อาจารย์ก็เลยมองว่าเป็นการ
วัสดุ
เนี่ยหนึ่งเดียวในโลกอีกเหมือน
create
อันนี้จะเป็น
กัน
ก็คือ
ฮะ
หนึ่งเดียวในโลก
ไม้โอ๊คครับ
ก็เขา
อาจารย์มอง
อ๋ออาจารย์ขาบอกว่าเป็นไม้โอ๊คค่ะฝั่งนี้
พัฒนา ฮะไม่โอเคฮะฮะ
อาจารย์กำลังมองว่าเป็นการ create สร้างสรรค์คือปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าแยกไม้กันก็ต้องวางอันนั้นมาหยิบอันนี้แต่อันนี้ไม่ให้ควงสลับด้าน
ครับ ใช่ ครับ เพราะเขาทำความคิดสร้างสรรค์คือระนาดแก้วที่เป็นเสียงสากลแล้วก็ไม้สองนะฮะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่ความคิดสร้างสรรค์จริงๆแล้วในใจลึกๆในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่
ครับ
ครับผม
ตั้งใจที่จะรักษาเรื่องของอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยดนตรีไทยยังไงบ้างคะ
ครับ การที่จะอนุรักษ์ดนตรีไทยวัฒนธรรมไทยเป็นสิ่งที่นักดนตรีไทยทุกคนทำอยู่แล้วครับแต่ว่าในฐานะขุนโปเต้และ คนรุ่นใหม่อย่างเรานะครับอยากจะนำไปสู่ซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะครับโดยการที่ทำยังไงที่จะให้ดนตรีไทยของเราเนี่ย
ค่ะ
ให้ทั่วโลกเห็นแล้วรู้สึกว่าเท่ รู้สึกว่ามันเข้าถึงง่าย
ก็เลยดีไซน์ดนตรีให้ร่วมสมัยมากขึ้น
แล้วก็ให้เป็น key note แบบสากล
ละค่ะ
ใช่แล้ว
เปิดสอนออนไลน์ด้วยนะคะ
เยี่ยมมากเลยค่ะเชิญอาจารย์ต่อเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตลาดเพลงไทยเนี่ยก็มีตัวเลขอยู่นะครับว่าปี 67เนี่ยมีการประเมินว่ามูลค่าตลาดเพลงไทย 4,000 ล้านบาท แต่ว่าพอปี 68เนี่ยเขาประเมินว่าอาจจะหมื่นถึง 15,000นะครับ 15,000 ล้านบาท แสดงว่าตลาดเพลงไทยเนี่ยแล้วก็เพลงไทยร่วมสมัยและเข้าสตรีมมิ่งเนี่ยมันเป็นจุดที่ดูโดดเด่นนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าโชว์ชุดนี้มีแนวคิดของเพลงที่ผมว่าคุณโปเต้ทำได้อย่างดีอยู่แล้ว แต่ผมอยากเห็นรอบ3ในท้ารอบ 2 แล้วกล้ามานะครับ
ท้าทายมากขึ้นไปเรื่อยๆ
จังหวะเพลงเนี่ยจริงๆเสียงระนาดแก้วมันทุ้มนะครับแล้วมันเบา คุณโปเต้ตีเบา เพราะฉะนั้น backing track เนี่ยควรจะเอามาเป็นอันแรกและเป็นโชว์ความทุ้ม
อ๋อโชว์เดี่ยวเลย
แต่พอ backing track เนี่ยเริ่มต้นที่ระนาดเอกเนี่ยเสียงมันดังแล้วมันคมเนี่ยพอใช้ backing track เดิมเนี่ยเอาตัวระนาดแก้วมาเล่นเนี่ยเสียงมัน drop ลงระนาดแก้ว อันนี้สำหรับผมนะ อันต่อมาเนี่ยเวลาที่เขาแบบ by heart เวลารัวเนี่ยเขาใช้เสียงกีตาร์ซึ่งเป็นเสียงฟัดเสียงฟัดเนี่ยมันลากเสร็จแล้วมันเสียงระนาดเอกมันคมไม่พอสู้ไม่ได้ สิ่งที่อยากเห็นคือการไขว้มือนะคือตีระนาดแก้วไปแล้วระนาดเอกเนี่ยต่อจังหวะ ซึ่งมันจะทำให้ดูหรูขึ้น
ขอโทษนะคะท่านจะไปซ้อมกับคุณ
เดี๋ยวผมไปตีด้วยนะครับคืออยากเห็น
คือขอโทษนะคะสรุปแล้วอีก1 ปีนับจากนี้คือท่านจะไปซ้อม
คือไม่รู้ว่าอยากให้เขาคิดอีก1 ปีเพราะว่าผม <laughs> คือผมตัดสินแล้วแต่ว่าผมอยากเจอ
สามารถทำได้หรือไม่ค่ะสามารถทำได้
ทำได้ครับ
อยู่ที่การฝึกฝน
ก็จะคิดอีก1 ปีนะเพราะฉะนั้นขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้ครับ
เอาละค่ะออกมาลุ้นข้างหน้าเลย คนเก่งเก่งอยู่แล้วนะคะอาจารย์ของเราท้าทายคุณโปเต้ไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้ววันนี้เขากลับมาทำได้อย่างงดงาม มากๆ แต่ว่าผลออกมาจะเป็นอย่างไรนะคะ ต้องมาลุ้นกันเชิญค่ะ
ดนตรีชัดเจนนะครับความทันสมัยโดดเด่นทำให้การตีค้างคาวกินกล้วยมีการผสมผสานแนวคิดดนตรีสากลเข้าไปในดนตรีไทย ผมต้องการความท้าทายมากกว่านี้นะครับความโดดเด่นนั้นเด่นอยู่แล้วแต่อยากเห็นความท้าทายมากกว่านี้แต่ครั้งนี้ต้องให้สำหรับนวัตกรรมที่เขาคิดครับก็คือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
แสดงความยินดีด้วยค่ะแบบนี้ต้องมาลุ้น
จะมาไหมเนี่ยจะมา
ครั้งที่ 3
ขอเชิญอาจารย์มอบซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตกรอบทองให้กับคุณโปเต้เลยนะคะยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งและขอเป็นกำลังใจให้สำหรับความท้าทายนี้แล้วกลับมาอีกนะคะเอาละค่ะวันนี้เราภาคภูมิใจมากๆกับคุณโปเต้เราจะพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าติดตาม
News Update และรักสุขภาพ 310 องศานะคะ
วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ท่านผู้ชมค่ะแสดงความยินดีอีกครั้งกับคุณธนฤทธิ์วรกิจโชติพัฒน์รับไปเลยค่ะ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
ค่ะ
ช่วง News Update และรักสุขภาพ 360 องศา
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เบลล่า love สุดๆ
กลับเข้าสู่ 360 องศานิวโชว์และช่วงนี้ช่วง News Update ค่ะ และพิเศษมาก ๆ อาจารย์อยู่กับเรา เพราะจะมายืนยันว่าทุกโชว์ที่มาซ่าแซบโชว์ใน 360 องศานิวโชว์จะได้รับใบประกาศเกียรติคุณระดับสุดปังพลังฮอต
ครับ
อันนี้คือระดับที่มามีส่วนร่วม ถ้าซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตคือโชว์ที่มีความโดดเด่นเป็นพิเศษ
ครับ
แต่ตอนนี้ล่าสุดเลย อาจารย์บอกว่าทุกคนเก่งมาก ๆ นำงานไปพัฒนานำคอมเมนต์ไปพัฒนาแล้วกลับมาคว้าซ้ำๆๆได้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตถึง 3 ครั้งก็เลยจะมอบตำแหน่งนี้ให้
ก็คือ Triple Champ ครับ
เย
โอ้้
Triple Champ รอทุกโชว์ที่ท้าทายอยู่นะคะและตอนนี้ภาพที่เห็นหน้าจอเป็นตัวอย่างเท่านั้นเองกับทุกๆโชว์ที่มาที่รายการของเรา
ครับ
ดังนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง Triple Champ
ครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าจบ
รออยู่
Triple Champ แล้วมาไม่ได้นะต่อยอดไปเรื่อยครับเพราะเราต้องต่อยอดซอฟต์พาวเวอร์ไปเรื่อยๆ
ค่ะ อาจารย์ก็ตัดสิน
พร้อมตัดสินไปเรื่อยๆ
แบบไม่ย่อท้อแล้วรอโชว์ดีๆ
ไม่ย่อท้อครับ
อยู่นะคะเอาละค่ะ
ค่ะ
มาเป็นการย้ำอีกครั้งใน News Update ของเรา
ค่ะและช่วงหน้าไปติดตามกันเลยค่ะวันนี้จะมีเรื่องอะไรมาฝากในรักสุขภาพ310 องศาค่ะ
360 องศาค่ะ
ช่วงรักสุขภาพ 360 องศา
รักสุขภาพวันนี้คุณปู้บอกว่ามีเรื่องราวของมะเร็ง
ค่ะที่รู้ได้ก่อนที่จะมีก้อนค่ะนั่นคือเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Liquid Biopsy นะคะซึ่งวันนี้มาหยิบยกพูดกันเพราะว่าวันนี้
ว้าย
4 กุมภาพันธ์เป็นวันมะเร็งโลกนะคะ
ค่ะ
โดยที่ปัจจุบันนี้ค่ะคนไทยของเราป่วยเป็นมะเร็งสูงถึง 400 คนต่อวันที่น่าเศร้าก็คือ 40% ค่ะมักจะตรวจพบในระยะที่ลุกลาม 3-4 แล้วแบบนี้ซึ่งรักษายากมากๆในปี 2026 นี้ค่ะเทคโนโลยี Liquid Biopsy นี่แหละค่ะคือการเจาะเลือดตรวจ DNA ของมะเร็งค่ะซึ่งมันจะทำให้เรารู้ก่อนที่มะเร็งจะเป็นก้อนที่จะใหญ่ขึ้นด้วยวิธีการเจาะเหมือนกับตรวจสุขภาพทั่วไปนี่แหละ
อ๋อ เป็นนวัตกรรมที่ล้ำมาก ๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งสถาบันมะเร็งแห่งชาติโรงพยาบาลศิริราชแล้วก็โรงพยาบาลจุฬาเขาก็จะมีเทคโนโลยีตัวนี้ด้วยใช่ไหมคะ
เป็นข้อมูลที่ได้มาจากตรงนี้เลยนะคะก็คือตรงนี้นี่คือเป็นการที่จะสามารถที่จะรักษาแบบตรงเป้าตรงจุดได้เลยรู้ผลข้างเคียงเขาเรียกว่าลดผลข้างเคียงจากเคมีบำบัดได้ถ้าเราตรวจรู้ตั้งแต่ระดับ
โอ้โห โอ้โห เอาละค่ะก็
DNA เลยค่ะ
นั่นคือรักสุขภาพของเราตอนนี้พี่คำรณรออยู่ในช่วงสีสันเมืองไทย
ค่ะ สีสันเมืองไทยไปกันค่ะ
ช่วงสีสันเมืองไทย
สีสันเมืองไทย เมืองสามอ่าวอ้าวคือประจวบคีรีขันธ์ คือสวรรค์ยามเย็น เห็นกันอยู่ <laughs> แม้ยามเช้าหากตื่น ขึ้นมาดู <laughs> ตะวันลู่จากทะเลเหขึ้นมา <laughs> งามทั้งเย็น <laughs> งามทั้งเช้า สามอ่าวนี้ <laughs> จึงควรที่มาชมสมอุรา ฟองคลื่นขาวคราวต้องแสงสุริยา <laughs> คือชีวิตชีวา <laughs> ท้องทะเล <laughs> วัดเขาช่องกระจก อกไม่ไหว <laughs> ถึงลมทะเลพัดใส่ก็ไม่เขว เมืองสามอ่าวดุดนั่ง นอนในเปล ถูกลมทะเล กล่อมไกว อยู่ไปมานะจะบอกให้ <laughs> ประจวบประจวบคีรีขันธ์คือบ้านท่านเฉลิมชัย ส่วนหนึ่งทำสับปะรดไง อีกส่วนนั้นไซเขาก็ทำการประมงได้ สีสันเมืองไทย
ขอบคุณพี่คำรณมากค่ะ แล้ววันนี้แสดงความยินดีอีกครั้งกับขุนโปเต้นักรักมือระนาดของเรานะคะ เก่งมากๆ รับไปก็คือ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะใน
310 องศานิวโชว์
สวัสดีค่ะ
ผมรู้สึกภูมิใจมากๆนะครับที่ได้ออกรายการ 360 องศานิวโชว์นะครับภูมิใจมากๆแทนนักดนตรีไทยทุกๆคนแทนคนไทยทุกๆคนนะครับที่ได้ทำให้ดนตรีไทยนั้นเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับดังไกลทั่วโลกนะครับแล้วก็ได้รู้จักระนาดเอกระนาดแก้วและดนตรีไทยชิ้นอื่นๆมากขึ้นนะครับคุณโปเต้ได้เป็นกระบอกเสียงในครั้งนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับแล้ววันนี้เราจะเจอกันไม่ได้เลยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวนะครับที่สนับสนุนและมอบพื้นที่ดีๆแบบนี้ให้กับคุณโปเต้นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับแล้วก็ฝากกดติดตาม TikTok และก็ Facebook ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ